สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot คลิปนี้เป็นคลิป ความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุลราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมปี 2566 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี้ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ขอพลังงานไพ่10 ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุลม พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงาน The Fool เป็นพลังงานของความมีอิสระในตัวเอง 8 ดาบเป็นพลังงานแห่งความอึดอัด การปิดกั้น มีพลังงานแห่ง 6 ดาบเข้ามา มีพลังงานแห่งการ move on ออกมาจากอะไรบางอย่าง จากความที่เหมือนเป็นปัญหาที่เข้ามานะครับ คุณ move ออกมาจากปัญหาที่เข้ามา มีการมองถึงความมั่นคง มองถึงอนาคต มีตำแหน่งปัญหา 3 ถ้วยเป็นพลังงานแห่งความไม่เติมเต็ม หรือมีคนที่เอาความรักความสัมพันธ์มือที่สามมาแทรกในความสัมพันธ์ของพวกคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของคนเด็ดเดี่ยวคนเข้มแข็ง หรืออยากที่จะตัดใครออกจากในความคิดของคุณก็ได้นะ มีพลังงานของ The Tower สิ่งที่พังไปแล้ว สิ่งที่ไปจับได้โป๊ะแตกอะไรกันมาบางอย่าง หรือไม่ก็ความรู้สึกของคุณที่มันพังไปแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่ง The Hangman มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับไม่ถึงกับมาโฟกัสถึงเรื่องต่างๆของตัวของคุณเอง มีพลังงานไพ่ The Sun เป็นพลังงานความคิดของคุณ มีพลังงานของความมุ่งมั่น มีพลังงานของคนคนหนึ่งที่จะทำทุกๆอย่างในความตั้งใจของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ความสุขของตัวเองซะมากกว่านะครับ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน มีพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานแห่ง The Fool หลุดออกมาหรือออกมาจากความรู้สึก หรือตอนนี้เป็นอิสระจากความรู้สึกต่างๆ ความรู้สึกที่มันเหมือนเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียว ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว หรือสิ่งที่ผ่านมาเหมือนคุณเนี่ยเป็นคนที่เสียสละอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะครับ มองถึงความมั่นคงอยู่คนเดียว มันเหมือนมีปัญหาเข้ามาทำให้คุณอึดอัด มีการที่จะต้อง move ออกมา move ออกมาจากความรู้สึก move ออกมาจากปัญหาที่มันไม่ได้รับการแก้ไข คุณจะเข้มแข็งขึ้นเพราะคุณมีพลังงานไพ่ The Queen of Swords เป็นพลังงานไพ่10 ใบของคุณเนี่ย มีพลังงานของ Queen of Swords เป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น เป็นคนที่แกร่งขึ้น กลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆของคุณ กลับมาโฟกัสถึงความสุขของคุณอดีตที่ผ่านมา เหมือนเดินออกมาแล้ว จากใครสักคนหนึ่งอะที่มันไม่เหมือนมันไม่เติมเต็มในความรู้สึกคุณเดินออกมา จากความ รักที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะครับ กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองรักตัวเองมากขึ้น ดูแลและเอาใจใส่ตัวของคุณอยู่ในแบบของคุณอยู่ในบุญของคุณ สดใสสดสวยในความคิดของคุณตอนนี้นะครับ มีโอกาสและทางเลือกเข้ามาด้วยนะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนหน่อยนะครับ อดีตที่ผ่านมาของคุณ มีพลังงานของ Strength คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่แกร่ง คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วอะคุณจะทำ เต็มที่นะ The Star กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง หกถ้วยคนเก่าๆ คนเดิมๆ อยากที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ เพราะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ทำให้มีความรักในความสัมพันธ์เป็นมือที่3แล้วก็มีพลังงาน The Tower จับได้โป๊ะแตกอะไรกันมาบางอย่าง มันติดไปแล้วมันไปต่อไม่ได้มีพลังงานของคนที่เจ้าชู้คุณ move ออกมาและจากสิ่งต่างๆของคุณ มีคนที่อยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาอยู่นะครับ เป็นไพ่พลังงานแห่งการ move ออกมาเดินสู่เส้นทางของคุณเดินสู่ชัยชนะของคุณ เป็นไพ่พลังงาน victory แห่งความสำเร็จ เป็นการเดินออกมาทั้งๆที่ยังรัก อยู่นะ ทั้งๆที่ยังรักทั้งๆที่ยังผิดหวังกับคนคนนี้ไปแล้วอะ คุณได้ move ออกมาแล้ว คุณจะมีความสุขขึ้น คุณจะมีความสดใสขึ้นมองถึงอนาคตตัวเองซะมากกว่า King of Wands เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มองถึงอนาคตเป็นหลักนะครับ เก้าถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เติมไม่เต็ม เห็นแก่ความสุขของตัวเองเก้าถ้วยเป็นความสุขของตัวเอง ซะมากกว่านะครับ ที่ผ่านมานะทิ้งให้คุณอยู่คนเดียว ทิ้งให้คุณ จากสิ่งที่ทำกับเราอ่ะ คุณอะมูฟออกมาแล้วแฮงแมนมันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับไม่ถึง คุณจะมุ่งมั่นไปข้างหน้า จากความเสียใจจากความผิดหวัง จากการที่คุณทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วอะแต่เขากลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ในวันที่คุณทุ่มเทให้กับเขา ในวันที่คุณทำทุกๆอย่างเพื่อกันและกัน เดทจบนะครับ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เดทพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ หรือคนเก่าๆเนี่ยอยากที่จะกลับมาสื่อสารกลับมาอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของ6ถ้วยกับการติดต่อสื่อสารกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอดู พลังงานปัจจุบันของ ชาวธาตุลมกลุ่มตุลเมถุนบ้างนะครับ มองถึงความมั่นคงของตัวเองหรือตอนเนี้ยตั้งใจที่จะทำงานในแบบของคุณโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ ความสุขของคุณซะมากกว่านะครับ ปัจจุบันนะKnight of Cup เป็นคนที่ จะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ช่วงนี้อยู่นะครับ มีพลังงานของ อัศวินถือถ้วยเป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มจะมองถึงอนาคตด้วยกัน อาจจะเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่น มีความขยัน มีความ ทุ่มเท มีความเด็ดเดี่ยว มีความชัดเจน เขาจะมาพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะมาพยายามพูดคุยกับคุณนะครับ มีพลังงานของ Judgment เข้ามาพรหมลิขิตโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน The Emperor แต่คุณจะอยู่ในบัลลังก์คุณอยู่ในมุมของคุณ อยู่ในแบบของคุณอยู่ตอนเนี้ย แต่ถ้าคนเข้ามาคุณ ยังอยากที่จะเป็นอิสระเรียนรู้กันไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะมีพลังงานของ Queen of Pentacles 10 ไม้เท้าดูถึงความทุ่มเท มองถึงอนาคตไปด้วยกัน มองถึงสิ่งต่างๆไปด้วยกัน เป็นการเริ่มต้น ความรัก คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณก็ได้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น แต่คุณยังไม่รีบร้อน มีคนที่ปิดกั้น มีคนที่ยังมีกำแพง ยังมีการปิดกั้น ยังมีกำแพงกันอยู่นะ จากสิ่งที่คุณเคยผ่านมาก็ได้นะครับ มีพลังงาน The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะนำพาสิ่งต่างๆเนี่ยมาหาคุณคนที่ใช่กันจริงๆ คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาเหมือนคุณมองตาเขาในความรู้สึกมันจะ เหมือน เป็นคนที่คุ้นเคยกันมา เหมือนเป็นคนที่ร่วมทำบุญสร้างกุศลกันมา ทำ ต่อบุญกันมาก็ได้นะครับมีพลังงานแห่ง9เหรียญกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆของตัวของคุณเอง กลับมามีความสุขในแบบของคุณ มองถึงความมุ่งมั่น The Hermit คิดและทบทวนในบางอย่างในตัวของคุณ คุณมีโอกาสและทางเลือกอยู่นะครับ7ถ้วยเข้ามา มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขากันบ้างนะครับ แนวโน้มความสัมพันธ์คนที่จะเข้ามาช่วงนี้นะครับ เป็นคนยังไงเป็นแบบไหน The Lover คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็น The Sun จะมามีความสดใส มีความสุข มีความ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ โดดเด่นใน สายงานนั้นๆ สายงานที่คุณทำหรือคุณไปเจอกันในสายงานเพื่อแนะนำให้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของการมองถึงอนาคตไปข้างหน้า มองถึงความทุ่มเทในความพยายาม คุณ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะคุณมีพลังงานของ Queen of Swords คุณเคย ผิดหวังเคยเสียใจจากสิ่งที่ผ่านมาอยู่นะมีพลังงานแห่ง ความเสียใจจับได้โป๊แตกอะไรบางอย่างความรู้สึกที่มันพังไปแล้วคุณจะมองถึงความทุ่มเทของเขาซะมากกว่าความเอาใจใส่ความทุ่มเทให้แก่กันและกัน การดูแลเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันกับคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งจัตติเข้ามาทุ่มเทในความพยายามจากคุณจะไม่ค่อย คุณจะดูวางแผนคิด ต่างๆว่าคนคนนี้เข้ามา จะมองถึงอนาคตไปด้วยกันไหม จะร่วมฝ่าฟันนั้น ไปด้วยกันหรือเปล่า The Empress ดาวศุกร์ดาววีนัสคุณเป็นคนที่มีความสุขที่อยู่กับตัวเองรักตัวเองแล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ๆมีนะครับมีพลังงานของ หนึ่งถ้วยเข้ามาการเริ่มต้นความรักที่ดีนะครับเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งอ่ะ เนี่ยที่จะเข้ามา เหมือนคนคนนี้เป็นคนที่นิ่งๆเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดก็ได้นะเป็นคนเงียบๆแต่เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่ The Emperor เป็นคนที่หนักแน่นชัดเจนอยากที่จะเริ่มต้นความรักกับคุณนะครับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนเป็นคนที่มองถึงอนาคต มีการปิดกั้นมีการมีกำแพงหรือคนเก่าๆคนเดิมๆของคุณที่คุณเคยบล็อกเคยปิดกั้นเคยมีกำแพงกันไปก็ได้นะครับเขาจะมาทุ่มเทให้กับคุณเขาจะมามองถึงความพยายามแต่คุณเคยผิดหวังกับอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณจะเป็นการ ที่ ค่อยๆเรียนรู้กันใหม่อยากที่จะได้รับ ความเท่าเทียมกันอยากที่จะได้รับความเอาใจใส่เติมเต็มในหัวใจกันและกันก็ได้นะครับสิ่งที่ผ่านมามันเบื่อและ กำลังที่มีกำแพงปิดกั้น จัดเม้น การหลุดออกมาก็ได้นะครับ มาขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอไพ่พลังงานสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน3ถ้วย The Magician King ถือเหรียญ1 4ดาบ6ไม้เท้าสิ่งที่ผ่านมาคุณมูฟออกมาแล้วจากสิ่งที่ผ่านมาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองก็ได้นะครับหรือ อยากที่จะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้เนี่ยมีพลังงาน The Magician เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มองถึงอนาคตเป็นคนที่มองถึงความมั่นคงแต่คุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีพลังงานของ4ดาบคุณจะนิ่งขึ้นจะเงียบขึ้นจะดูแบบ เหมือนคุณ move ออกมาจากอะไรบาง จากความรู้สึกที่ผ่านมาหมดแล้วนะครับ มีพลังงานของคนเก่าๆ อยากที่จะติดต่อกลับมา อยากที่จะมาพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกัน ในสิ่งที่เขาเคยทำตัว ที่เหมือนก้าวถ้วย เป็นคนที่ ไม่ เคยสนใจคุณก็ได้นะ เป็นคนที่ไม่ได้โฟกัสถึงเรื่อง ของตัวเอง กลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆของคุณเอง Queen ถือถ้วย กลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆของคุณ แล้วก็คุณจะเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนที่ มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณแล้วนะครับ กลับมาดูแลโปรไฟล์ของคุณ กลับมาดูแลสิ่งต่างๆของคุณ Hermit กลับมาคิดกลับมาทบทวนในตัวของคุณ แล้วก็มีพลังงาน The Star การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความสุข ที่กลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆของตัวของคุณ Queen of Cup กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง แล้วก็มีพลังงานแห่งความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็ง การ พยายามที่ผ่านมา เป็นคุณที่พยายามทุ่มเทให้กับคนคนหนึ่ง แต่กลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่คุณทุ่มเท แต่กลับมาเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่คุณเดินจากออกมา คุณเป็นอิสระและคุณมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง ในความคิดของคุณในสิ่งที่คุณ move ออกมา แล้วก็มีคนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ แต่มันก็อยู่ที่คุณแล้วแหละครับ เพราะมีพลังงานแห่งการ move ออกมานะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ